เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ การเงินมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากใครมีหนี้ก็หมดหนี้หมดสินในไม่ช้า เรื่องของการงาน การงานของคุณขวากหนามที่เคยแทงที่คุณอยู่ทำให้คุณดีขึ้นและถูกกำจัดให้หมดไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันมาก และรักขึ้นมากเรื่อยๆ ส่วนคนโสดแม้จะโสดตอนนี้ แต่ในอนาคตไม่โสดอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ สามารถสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียว เรื่องของการงานมีความเคว้งคว้างเข้ามาบ้าง เพราะเป็นช่วงนั้นช่วงนี้ แต่คุณอาจจะรับมือได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีและรักกันมาก หัวใจดวงเดียวกันจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดยังต้องโสดต่อไป ไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครมองเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินยังดีอยู่ ถึงแม้คุณจะมีเรื่องของการลงทุนบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่ขัดสน เรื่องของการงานปัญหาที่คุณน่าเบื่อ น่ารำคาญในตอนนี้สิ้นสุดลงแล้ว ดวงชะตาของคุณเริ่มพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสได้สร้างธุรกิจหรือทำสิ่งที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนต่างถิ่น สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน พลิกฟื้นคืนชีพ ตอนนี้การเงินของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ และอาจจะร่ำรวยได้ในอนาคตเรื่องของการงาน การงานของคุณ งานกองใหญ่ งานกองโตที่คุณรับผิดชอบ ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่สุดท้ายก็สามารถคลี่คลายได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรู้สึกกัน แย่ลง ตอนนี้ไม่มีเลย มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กัน ส่วนคนโสดอยากที่จะสละโสด ให้ลองเปิดใจดูสักครั้งสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์จากที่เคยลำบากก็สามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้ง่ายขึ้น เรื่องของการงานช่วงนี้ท่องเอาไว้อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีและจะรักมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนโสดได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินปัญหาเรื่องเงินจะดีขึ้นและจะดีขึ้นตามลำดับเพราะรายได้ของคุณเข้ามาอย่างมาก เรื่องของการงานท่องเอาไว้เลยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเช่นเดียวกันแม้ว่างานเยอะงานหนักแค่ไหนก็พึ่งใครไม่ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักงานหนักงานเบาตอนนี้ความรักก็ถูกลดความสำคัญลงไป เพราะจะดูเรื่องงานเป็นหลัก ส่วนคนโสดตอนนี้โสดแบบงงๆ เพราะไม่เคยปลงสักทีว่าตัวเองโสด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสเปลี่ยนสถานะจากเศรษฐีกลายมาเป็นคนที่ไม่มีเงินก็เป็นไปได้ถ้าคุณไม่ขยัน เรื่องของการงาน การงานของคุณเหนื่อยเพราะงานเยอะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำเจอหัวหน้าจี้ต้องปวดหัวมากและปวดหัวมากที่สุดดูแลสุขภาพด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ บางครั้งอาจจะได้รับการเอาอกเอาใจกันเป็นพิเศษ แต่บางครั้งอาจจะปวดหัวเพราะเรื่องของงานเป็นหลัก ส่วนคนโสดชีวิตของคุณมีสีสันมากขึ้น เพราะจะมีคนเข้ามาเติมเต็ม ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ